ยา
ว้าวว้าว
อ้ายพี่แม่มึงแน่ ควงตายแท้ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตีบสาวอาที่งานอินดี้พี่น้อง วันนี้สิมาเอาหน่อไม้พี่น้องอยู่นะเอาหน่อไม้ไปต้มเนาะ
มีพันหัวแล้วมีพันหัวเดี๋ยวบอกบอกตรงจริงจัง
ไอ้หัวแน่พี่น้องเอ้ยมาก็ได้เป็นคนหมักขัว เอาไป
เอาไปต้มยังเอาไปแกง
เอาไปแกงแน่ไปต้มแน่เอาไปจนเยอะทุกอย่าง หน่อไม้กันเนาะมันเหี่ยวผมว่าแต่มันบริษัทใหม่หรอก ไม่ใช่แกง ให้เบิร์จะบอกอีแม่บ้าเอาขึ้นเอาสูงๆก็ให้เอาไปเสียเอาไร สูงอะไรอะโหล
ไปมันเป็นไม้ซะตัวมันสูงๆให้นี่เด้เบื้องนี่เด้ตีบนอกใหญ่
ไม่ก็แก่ตัวนี้ เอาอะไรไอ้นี่อ่ะ เอาฮีฝรั่ง โอ๊ย
นี่ตัวนี้
อะ งัดงัด น้อง ต้มแสบได้พี่น้องทำไมอันนี้
มันบานเนาะ
จะได้เสียอะไรเอียมาลงสูงไก่เอา อยู่ได้เนี่ย มันเป็นไม้เนี่ย ขึ้นนอกกับไรแล้วเนี่ย โอ้ฟ้าพันฝรั่งลง เอาแต่ในพันเนี่ยนี่จะเอาอะไร แต่เอาอะไรแล้วนี่
เอาถือถือ
พันเจอหน้าที่เมื่อยแล้วนี่
ถือให้กู เปียกครอคือขอบักคามือ
อ้าลำเป็นลำ
ลำแหละตัวจริงกูก็ลำเรื่องนี้
เออขึ้นเอาตั้งสันตะวันสลาดตีเกือบพี่โคตรนะ เออป้าให้กูพันออกเลิกมันเนี่ยโอ้น้ำจวดๆคอยจะอาตกลงหักใส่คอกูได้นี่ โอ้สะอาดเก่งเลยพี่น้อง นี่อ่ะฟันอีกอ่ะทางนี้อ่ะนี่
เล็บกูหนีช่วยเอ้ย
หันนอนหนึ่งนี่
นี่บ่
เออ มันได้ดีนะหอดยามนี่ ว้าว อ่าต้องขังกูรับผิดชอบมึงเด้อ
ต้องหักแล้วกูหักเอง
มีดกูหักละ
ช่วยเออแต่กำเป็นห่วง
กูเลยเป็นห่วงมึงกูเป็นห่วงมีด เอาเสียไปแกงน้ำไปต้มน้ำเนาะ ป้าแต่แกพี่เด้อ มาแต่โตอันนี้มีดกับถือมันนี่
ห่วง
ว้าเสือ ป้าไหนละบ่
เนี่ย
นึกอีละ
คือไปยังกู แล้วตีมันก็แก่
บ่เห็นดอก ป้าพี่น้องเขาค่อยซุกแต่ไก่สิได้เกี่ยวเลย
แก่ไรตีกูหนวดมืออะไร
เออก็เอาตัวมันอ่อนๆ บางสิอย่างมาเบิ่งเขากันเด้อ ป้าพี่น้อง ไก่สิได้เกี่ยวแล้วอู้เขาเอ้ยเลยเองซุกบ่แต่ หาคนมาเกี่ยวเขาซอยแล้วล่ะ <laughs> ตาสิได้เกี่ยวไอ้ดีละเด้นี่คือบ่มีคนเกี่ยวซอยได้บาดนี่
โอ้ตัดเอาแต่ว่าเฮ้ย
เอามาซอยแล้วอาบ่เฮ็ดหน้าฮะ
ให้เขากูนี่ปุ๊
กูสิให้ดอกสอบหนึ่ง
ลำกูเองมาลำโซ่
โอ้ยลำซอยมือหนึ่งนี่ฮะ อ่ะมึงพันตัวใดหันคือบ่พันตัวน่ะผู้
พันมันบ่ไรอยู่จ้ะ
เอามันไหนเด้อพันเด้อ
โอ้ยอีกวยเอ้ยเดี๋ยวรับอินเตอร์เนชั่นแนลโอ้ยมีแต่ลากันเถอะเอ้ยคลิปนี้
เดี๋ยวมันคู่ไอ้เหี้ยเลย ทักสิข้อเอากูพอหรอก อย่าไปเถอะค่ะมันเป็นท่าเกียร์แล้วพี่น้องเลย ว่าพี่น้องนางอโปลงมาได้เอาลงมาแล้วก็ถิ่มมีดไปเทิงน้อยขึ้นไปเอาอีก <laughs> ความมางู อ่ะเร็วเร็ว โอ้ยเอามามามาเกียน
เอาเจียน
กูสิถ่ายให้
มา ใบอันนี้ขั้นเด้อขั้นขาดบนหนากู
ไม่หน่อไม้หมูสิสิเป็นหน่อไม้บ่อ้อ ยังเลยมากินเฮือนเป็น อ่ะหน่อไม้งานนะมึงกับกู
แนวนี้เดี๋ยวคนขี้ขลาดเขาหาหน่อไม้ง่าย
ไปก็ว่า สองคนไปหาหน่อไม้บ่ยากเอาไปไกลๆ มันบ่ได้กินนักบ่ไปหาไกลนะพี่น้อง หมอขอเห็นโพดสามสิบโลได้ถ้าอาจจะฮะ
แต่สิ่งที่มันเคลื่อนไหวได้ใน
นี่ก็สิ
<laughs> เออนอเสียงดีปานนี้ปีเตอร์
น่าตำหนักเลยเด้อเนี่ย อืม พ่อว่ามันจะไปเกี่ยวเขาวะเออกูว่ามันเป็นถ้าจังดอกมันวะ
แกงเดียวเอิญได้เดินแบบว่าหนากูเบิ่ง
ไก่พี่น้องเอ้ยไก่สิได้เกี่ยวเขาเด้อ
แม่นเขาสตีฟซุกบ่ได้พี่น้อง
เนี่ยมืออื่นมือหื้อได้อ่ะเอ้ยกูสิบ่ได้ไปใช้ได้ปะอาติกู
มื้ออื่นมื้ออื่นบ่เกี่ยว ก็ดีแต่ว่าจังเดี๋ยวท่านอะนะ
เดี๋ยวท่านเอียง
เดี๋ยวท่านเขาสิไปไทยอันนี้ไปดอง เนาะพี่น้อง
กูเบิ่งนะตีมันบ่ทันได้สุกเบิด
เกี่ยวยังคือบ่ตัดอ่ะ
ตาเกี่ยวนี่แหละ ตาเก็บ ถ้าเด็ดกูมันกว่า
โอ้ยจะมันเจ็ดเด็ด
มาทำกระทิมจะมาแกงมา
พี่น้องเอ้ยสิได้เกี่ยวเขาและสาวตีพระจันทร์
เอาดู ชาเด็ดเขาแล้วเป็นยังไง
เดี๋ยวสิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเขาเขาก็งามตื่นแล้วเนาะ
เขาเรื่องน้ำถ่วมเนาะพี่น้องเอ้ย มันแกงถ่วมเนาะ
เว้ยเว้ยเว้ย
เนี่ย
ยังปะ ขนาดว่าเขาน้ำถ่วมแล้วนี่ยังเคี้ยวอมถุมงามเป็นงาม
ว่าเป็นเขาเนี่ยเอามาเถื่อ
ว่าจะสิว่าซ้ำไรเนาะความขี้ขลาดจนหักเห็นเขาเพิ่นออกมาจากเถื่อเพิ่นนะพี่น้อง
มันสีฟ้าจะไปมาก ทางไหนอะปู
ทางพุ่นนะ
ทางไหนทางนี้บอก
บ่ทางหันได้
ทางนี้บอก เออกูกระตื่นได้ ถ้าค้ากินอะไรเนาะยาม มัน
มันบ่แสะ
ยา
ว้าวว้าว
พี่แม่มึงแม่ กว้างตายเถอะ ไม่ใครสนตีนก็ได้
หัวเข่ามันได้สังเงาเงาหัวเข่า
อ่ะมักมักซับก็เอา บอกแล้วเนี่ยอย่า
ไปใช้มาเอาหน่อไม้นี่ นี่เด้
ว่าโป่งกับพี่
ยะยังกระเดียดกระโหล
พี่พี่ระวังพี่นอน
บ่มาเอาหน่อพี่
พี่ไม่เป็นไง นี่ไหนที่นี่ หกแพ้ อันนี้แพ้มาทาง แพ้มาทางด้วยกันนะ หกเนาะ มันที่ว่าตัวเองสิตายทีน่าเอาจะไหน
พันเอาโลด
ไปอะไรนี่จะไปมาอีก นี่นะอ่ะโอ้ยกู
น่ารำคาญเด็กสองคนนี้พี่น้อง
ตกตายเถอะ ไม่จะได้จะเอาหนอนไหน จะไปเสียแม่จะสิว่าสิบ่ยากปวดบ่บ่ยากเกินไปพี่น้อง
หอดขั้นตอนผมพี่น้องเอ้ยเขาเอามากเลยได้เนาะ เอามาจนเบิดเด้อไอ้พ่ออยากปะ
อืม
เขากระปอกก่อนแต่ว่าปะแต้จะตก
ต้องมัดเปลือก
ปอกออกน้อยนึงแล้วก็ตัดหางมัน
อืม
ด้านทางปล่อยวัดปะ
อืมไปทางมันถึงปล่อยแบบ
ปะแต้วกระจักตอกเนาะพี่น้องเพราะว่า สีอันนั้น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องจักตอกแล้วนี่
จักต่อไก่สิเกี่ยวเขา
สิเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
จักตอกเกี่ยวเข่าแล้วมัดเข่า
ตามหาลูกเคยไปเกี่ยวเขาซอยเวย ไปใจดีมาซอยคนพี่น้อง อาสิแกงน้ำประมาณสองหน่อ แกงได้มันสิกินบ่เบิด
มันสิว่าแซ่บอย่างไร
อืม อืมมันต้องตัดง่ายมันจะสิแซ่บบ่เจอกระจางมัน แก่ผมไปจักนอกตัวนี้
ต้มซาตัวนั้นค่ะ
แก่ดอกลูกจักโลดมันสิไปแก่อีหยัง
ก็ไปจักจักทำไมมันใหญ่ได้เขาจักกูเป็น เอาล่ะทำไมมันใหญ่ก็ไปจักสิจักเลย
อืมอืม
แต่พี่น้องสิว่าบ่ได้คลิปบ่ได้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
บ่เป็นหยัง
มาอยู่บ้านกันแน่เลยแหละพี่น้องกินแต่แกงหน่อไม้
พี่น้องมาบ่เป็นหยังขอให้แต่เห็นหน้าสติก็สะอางพอใจแล้ววุ้ยเขาขางจะคง สู่ชีวิตอีดีแล้วสาว สื่อใหม่ซะละ แนวปั่นน่ะสื่อใหม่ซะสู่ชีวิตอีดี
ซื้ออันนี้ยังเก็บเอา
ใช้แนวแนวปักเลยแนวโคนมัน
อ๋อ
โอ้เอามือคนอีก นี่เห็นเป็นแนวคนเนาะ แนวคนจะเป็นได้ซื้อนี่พี่น้อง
ไปเอาได้ถูกเลย
พ่อแหละตกมาตักมา ย่อมาย่อมา
ถ้าบอกก่อนบริสิเตะกันเลย
บ่ได้กินพระเสือบ่ได้กิน
เทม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 ้แกงใหม่คือเก่าคือเดิม
โอ ย
อ่าพี่น้อง จักเสียบบ่เสียบบ่จักเนาะ ตักเลยได้บัดเทื่อนี้ แม่มังกรเขาอยู่บ่เฮ้ย
แง่มอยู่ แซดออกไอซุกนี่สะบอกให้มากมันทันมาไอ อุ้ยคือเป็นตะแสบแท้เนาะพี่น้อง
เวลาบ่มีตอนใส่เนาะ ถ้ามีเฮ็ดใส่สิแซ่บ แกงหน่อไม้ลาลาบ่อยากแซ่บปานใด แกงแบบธรรมชาติธรรมชาติ
อืม
อืม
ใช้น้ำตัวนี้นะ
อืมเอามาอยู่นะ ตากไปหันเดี๋ยวมันมาเสียงเสียงไปก่อน
อืม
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 ของโปรดเออเอออย่าตามกันเลยกันดิ
ของโปรดสติก็สะอาขนาดออกจากหมอยังแกง
อีอูเดี๋ยวสิมากินอยู่ผีแล้วสิตัก
จักก็ละ
ตักไปให้เคยร้านมา ร้านมากะมากิน ไป
ไปพี่น้อง
บวกไปก่อน
ลุงว่องสามน้ำบ่ฮะ
แต่ว่าไฟฟ้าก็มี
ไอซุกก็มากินน้ำนะพี่น้อง
ได้อยู่เนาะคัน
สบายดี
มันเหนียว
จะติดเป็นอยู่หรอวะ
ไหนแล้วค่ะมันเหนียวแต่ก็ใส่กาว
ตามอัน
ห่วยปลาแต้วมากินได้ปะ
กิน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 
ปัดเพื่อนเซยอยู่
มีแต่พัดลมแขนเพิ่นบ่
อีแก้วได้สติแบ่งไปอีแก้วนะตี้
อืมอืมฮัลโหลมียังวะ
ว่าว่าเขาแบ่ง
โอ้
ตัวมันหมุนหันเลยลุงโม
ยขากูที่จะเตะ
ตัวติดไฟฟ้าแต่มันก็หมุนหัน
ติดฟ้าบ่ติดฝา
ติดฝา ติดสามแจเลย
แซ่บอยู่บ่ไอซุก
ไอเทียนแจหนึ่งมาครบเลย
ไปเบิ่งหัน
ก็
คือ
สบายดีสอง
แค่หน้าฝา มันหัวแก๊สมัน
อืม จักเลยเอาเพิ่งมาใครเบิ่งครับ ตัวมันหมุนลุงบอกตัวมันหมุน
หมุน หมุนอยู่ฮะมัน
ไม่จังเขาเห็นอันใหญ่หรอวะ
โอ้ ตัวมันติดอ่ะเนาะเราก็หมุนจะเสียเนาะ
อืม
โอ้แบบนั้นนะครับ
แล้วใส่เป็นอยู่นะใส่ในของอีตีบกับเจ้าแต่ว่าใส่
อืมใช่
เป็นอยู่แต่ว่ามัน
มาเยอะพี่น้อง
มันแขนถึงเบิดได้ทุนน่ะ
มาแสบเป็นไรเนาะ
เออแขนตัวนั้นแหละ
สิเอาซ้ำได้ตีแกงหน่อไม้ได้น้องมัน
ติดตัวเอง
แกงหน่อไม้บ่
สิสวนน้องงูอะ
มีแนวใส่เนาะ แกงหน่อไม้มีแนวใส่
แบบไหม
แกงแบบนี้สวยลองงัวอะ
เฮ้ย
อืมแบบ
มีเห็ดมีหอย
กินอาจจะไปเรียนหน้าไอ้นกไปหาไต่
จะไปแกงกินเบอร์
เขาเกินแกงเฮ็ดได้แนวนะ
นะครับ
อะไรอ่ะ
ทางไปละอีกทีเนาะ
ไล่
เห็นเขาเห็ดครัวใหม่ถูก
อืม ทางอยู่หันไปได้ว่าวันเที่ยไหนอ่ะ
สะอาดยังไฟ
เดี๋ยวเราจับ
ไล่ไล่
เนาะสะอาดยังไฟทีมงาน
คนไปก็อีตีบมากเลย บืนได้อยู่
มาจัก เออก็
มามามาสบายดี
กินก่อนโลด
กินแกงหน่อไม้
ไอ้ต้ม
กินก่อนกิน
มันแห้งมันแห้งของน้ำมัน
สบายดีน้ำ
ก่อน
เอ้ย
เอาเป่งน่ะ
ลัง
พี่น้องที่จะนัด
เออนะพี่
เดี๋ยวมันยังป่งเหรอ
ออกใหญ่
จก
เล่มมักจกบ่
มีน้องว่า กินมาได้กับน้องอาเป็นมือกลอง
แซ่บไหม
ดีแล้วนะมีคนถ่ายถือฮะเนาะไอซู
อืม ตัวอ้วไปเจอนะอา
อยู่ห้องหมออยู่
อยู่ห้องหมออยู่
เออคอยว่าสิไปเบิ่งแล้วแหละมื้ออื่นมื้อหื้อ
จมหาอยู่ จมหาด้านสาว
อ่ะ
ฮะ
นอนอยู่ห้องมีคนตายเสียวในห้องตัว
บ่
น้องเห็นคนตายคนยังในห้อง
บ่เห็นจักเทื่อนะ
แล้วเห็น
มีแต่อีผู้เห็นผี ข่อยบ่เห็นหยัง
เห็นผี
ยังบ่แม่นเห็นผีดอกมันเป็นภาพลวงตาแล้วเห็นเด็กน้อยเด็กน้อยไปจังซั่นนะเห็นผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็บ่ได้ว่าเห็นผีดอกแล้วบอกว่าเราเห็นเด็กน้อย ผู้เฒ่าผู้
เห็นเสือ
บ่ได้เอากินใหม่มันนั่นมั้ง
ไม่ตาย
ชัวร์จะคอยกินใหม่ปุ๊บ
อืม
เอาไปล้าง
มันบ่สลายพวกนี้เองก็ว่ากิน
สิให้ถาแต่พวกข่อยเพิ่นไปขอ
คือคืออ่ะ
เขานอนถ่ากินอยู่
ว่ามันก็ตายเพราะว่ามันไป เห็นผีเราเราหมดสุดอยู่
โอ้
โอ้
พี่เราบังสูตร
ที่เราสูตรเราจังไงวะ
เราวัด
สองสองบ่
เราวัด
ตักใหม่ที่อ่านมีแนวตักอยู่ก็มานั่งกิน
ตั้งไว้ใส่ไอ้สุก
ปลาที่เขาอ่ะ
มันก็เห็นตะกรุด
บอกมันยังเฮ้ย
ยัง
บอกมันยังเฮ้ย ถืออยู่บนมือ
อ๋อสองคัด
เดี๋ยวให้มัน
เดี๋ยวตรงนี้
ที่ว่าไปเบิ่งบักจอนก็บักน้อยๆหาบักจอน
มึงยัง โอ้มึงนอนไปป่ะ
ไปกับพวกพี่ต่อ
ใช่อันน่ะ
โอ้ไปกับอีบ๊อบ
พักไอ้ชูเผาบ่
จอนมาหา
ตัวมะพร้าวก็มีเนี่ยตีเอามาให้เราเนี่ยตัวมะพร้าวเรากินตัวมะพร้าว
ไปคนนี้มา
เมื่อหัวหนาอยากกินแจ่วแต่อยากกินแจ่วพงซาตีบอยากกินแจ่วปลาแดกเออเพิ่นก็เฮ็ดมาสองสูตรเลยนะพี่น้อง
มัน เนาะเทียบปลาแดกเนาะ
เออน่ารักมากเลยนะคุณเตย
เทียบปลาแดกมันถือว่าเพชรแล้วมันไม่อยู่ผิด
นี่นะ โอ้
ก็บ่ต้องกินเลยบักซูมันมักประเภท
อืม
บอกไม่เอาหลักนี่บอกเขาเนี่ยเขานั่ง ป้าสุดกินเขาแรงอย่าง
แด แวะ
โอ้กินของ
โอ้
อ้า
ปกติมันกินกับเจียว
เออนะมีป่ะ
อย่าไปเอาไปด่า
แบบว่าไม่แบบ
อันแย่งน้อยนึงอยู่ในกระขู่ค่ะ
อืม แบบนั้น อืม
อี
อย่าง
เจียกน้ำลายออกคืองูผิดเนี่ย
สู
ดีบ่ให้เฮ็ดเฮ็ดแสบบ่นะ
คงสนากูว่าเดี๋ยวประจาก
กินข้าวเห็ดแสบบ่
อยู่ๆนะพี่น้องอยู่ๆเด้อ
อืม
ไม่แตกออก
เขากิน นี่อันนั้นมันกินไม่โทรศัพท์
สมผักอะไร
อามันก้อยเจียวนะอา มันก้อยใส่กระตาโดดบักค้ามอยู่ขางหนึ่งบักอันพักกระแยงอยู่ขางหนึ่งมันกิน
อืม
อืม
ค้ำละพักล้ำละพักมันกินอุ้ยสะกินเป็นตะแสบ
กินละ
ต้องจิ้มจานก่อน แซ่บดูไปเลยแจ่วกัน
มึงอาก็สิให้
ดูแล้ว
บ่แซ่บแล้วแจ่วปลาแดกเด้อ
บอกอันนี้เป็นมือกล่องไหน เด้อพี่น้องกินสมเด้อพี่น้อง
แจ่วปลาแดกบ่แซ่บเจ้
พี่น้องเด้อพี่น้อง พี่น้องเด้ออย่าอยู่อ่ะเด้อ
ใส่มากินชุบ
บริสมพอดี โอ๊ย ขอยขึ้นตึกสุกอยู่ในกล่องอ่ะอ่ะ
โอ้ยตัวจริงมันก็ตึก
ซื้อๆมันยังไงอยู่
บ่เพราะว่ามันแบตมันเบิด
กินบ่มากินบ่
เดี๋ยวทุกคน
ดีจากกระตัง
เอาสิเซอร์ไพรส์ซ่ากับสาวตีบเนาะมีคนฝากเงินมาให้เพิ่นห้าล้านกีบเนาะแต่สองคน
กี่จัวกูหามาบ้า พอเลยลุงบ้อง พี่คลิปซะเตียบเอ้า พี่น้องคลิปนี้เท่ากับสีไดเบิร์ดเที่ยงชำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี เด้อเด้อที่เขามาติดตามรับชมขอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปเอา